ลองดูที กับ V6 โอเซ ละหลี เฮ้ย หน่อไม้ละตัวเลยแจ๋ว ไม่มาวะ V6 มาที่เดิม เจ้า ไอ้อีกทีนึง เอา หาเนี่ย ไม้ละตัวนี้ก็แจ๋วเลย V6 ครับ ตัวเดิม ที่เดิม V6 ตัวเดิมไม่ใช่ปลาตัวเดิมนี่V6 แล้ว เจออย่างนี้แซ่บเลยครับผมมาละตัวฮันเตอร์ V6 สีเขียวครับตัวนี้ V6 โอเคครับผมฝากผลงานด้วยกับผมเอกกระเทาลกใช้ V6 ยกกระเทยหมายปลานาครับเช้าๆอากาศดีๆวันนี้ลมออกแต่เช้าเลยเดี๋ยวลุยกันต่อครับ V6 แจ๋วอุ๊ยอุ๊ยเยี่ยม ฝากด้วยครับ